สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพ ก็ว่ากันในช่วงบ่าย นี่ก็คือรายการบุญรวีตีข่าว บุญรวียมจินดาก็มานั่งจุ่มปุกอยู่ตรงนี้เอาข่าวคราวด้านการบ้านการเมืองการมุ้งหรือไม่มุ้ง มาเล่าให้พ่อแม่พี่น้องทั้งหลายได้ฟังกัน การเมืองตอนนี้มันคึกคัก ขนาดยังไม่ยุบสภานะครับ ขนาดยังไม่ยุบสภาคนก็คิดกันไปต่างๆนานาในวงการเมือง นะพรรคนี้จะมาที่หนึ่งพรรคนี้จะแลนสไลด์พรรคนี้จะตกแน่ก็คิดกันไปครับ ก็คิดกันไป แต่จริงๆแล้วยังไม่มีใครรู้ว่ามันกำลังจะเกิดอะไรขึ้นในภายภาคหน้า พรรคการเมืองก็หาเสียงไป นะหาเสียงไปครับว่ากันไปจับขั้วไป รัฐบาลเขาก็จับขั้วอีกฝ่ายก็จับขั้ว เสร็จแล้ว มันก็มีข่าวออกมาว่าผสมพันธุ์ทุกพรรคครับ หลายคนยอมจะเป็นรัฐบาลเอ้าจะผสมพันธุ์กันทุกพรรค ถึงขนาดมีคนออกมาวิพากษ์วิจารณ์อย่างเช่นพรรคเพื่อไทยเนี่ย แบะท่าเลยบอกถ้าเสียงไม่พอมา มาร่วมกันได้ <laughs> แล้วบอกเอาใคร พลังประชารัฐเอาประวิตรคนเดียว แต่โดดเดี่ยวประยุทธ์อ้าว เฮ้ยเว้ยแล้วอย่างนั้นมันจะเป็นไปได้อะ โดดเดี่ยวประยุทธ์คุณไม่รู้เลย3 ป.เขารักใคร่กันขนาดไหนคบกันมา50 ปี ร่วม50 ปีเขาไม่แตกกันหรอกครับ ฝ่ายพรรคพลังประชารัฐก็พยายามจะจี้ครับ ให้บิ๊กตู่ เข้ามาสังกัดพรรค แล้วคุยกับบิ๊กป้อมว่าจะเอายังไง จะเอายังไง วันก่อนนี่ เตาอั้งโล่เขาไปดูน้ำท่วมไปตรวจน้ำท่วมนักข่าวก็จี้ถาม ว่าจะต้องสมัครเป็นสมาชิกพรรคพลังประชารัฐไหม อีสันหน้าเลยครับ นะไม่ตอบคำถามอีบอกวันนี้ ว่ามาน้ำท่วมเว้ย ว่ามาเรื่องน้ำท่วม คนที่ออกมาพูดเรื่องนี้ครับ มีนายชัยวุฒิธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัล ในฐานะรองหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐ ออกมาบอกว่ากรณีที่หมอชลน่านศรีแก้ว หัวหน้าพรรค เพื่อไทยเนี่ย ยืนยันเงื่อนไขในการเข้าร่วมรัฐบาล โดยยืนยันจะต้องไม่มีชื่อพลเอกประยุทธ์ แล้วว่าไง ชัยวุฒิว่าไงชัยวุฒิบอก อ้วก็ยังตอบไม่ได้เหมือนกัน และคิดว่าเรื่องนี้ยังเร็วเกินไปที่จะพูดในเรื่องของการจับขั้วร่วมตั้งรัฐบาล ต้องรอเลือกตั้งก่อนแล้วดูเสียงสสในสภา และก็ดูบรรยากาศการเมืองและนโยบายของแต่ละพรรค ไอ้นโยบายนั้นไม่ต้องไปดูหรอกศาลาโกหก มันจะไปดูทำไมอะ เวลาเนี้ยชัยวุฒิก็รู้ว่าเขาจับขั้วกันแล้วและขั้วเดิมก็คือขั้วรัฐบาลที่เขาจับกันแน่นหมด เขาจับกันแน่นหมดแล้วถีบเพื่อไทยออกถีบก้าวไกลออกถีบ เสรีรวมไทยออกเพราะเขามองใน3พรรค ยังไงก็ไม่เกินกึ่งหนึ่ง ถามว่าทำไมไม่เกินกึ่งหนึ่งเพราะมันมี การเลือกตั้งแบบใหม่บัตร2ใบ ใบหนึ่งเลือกสสได้400คนแต่ก่อนเนี้ยปี62เลือกได้350คราวนี้เลือกได้400อีก100เป็นบัญชีรายชื่อ ไอ้บัญชีรายชื่อเนี่ยมันเป็นปริศนาธรรมครับ จะคลี่คลายเมื่อศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยออกมาว่าตกลงจะเอา500หารหรือเอา100หารแต่ถามว่าในความเป็นจริง ในการที่ประยุทธ์บอกว่าขอสู้ตายเนี่ยเมื่อวานนี้ใช่ไหม อีจะยอมเหรอเขี่ยฟุตบอลให้โทนี่ชูตเข้าประตูอ่ะมันเป็นไปได้ไหมล่ะเป็นไปไม่ได้ครับท่านผู้ชม มันเป็นไปไม่ได้ฉะนั้นเตรียมชมเตรียมดูเตรียม วินิจวิเคราะห์กันให้ดีว่า ศาลรัฐธรรมนูญ นะ จะปั่นมาออกสูตรไหน นะจะปั่นมาออกสูตรไหนครับ ทีนี้โดยหลักการเนี่ย ชัยวุฒิบอกว่าพรรคพลังประชารัฐเน้นการทำงานเพื่อประชาชนนู่นนี่นั่นก็ว่าไป นะคุณหาเสียงก็ว่ากันไป แล้วก็บอกว่าพลเอกประยุทธ์ไม่มีความชัดเจนที่คนบอกว่า จะเป็นจุดอ่อนต่อพรรคไหม นายชัยวุฒิบอกว่าอย่าใช้คำว่าไม่ชัดเจนพลเอกประยุทธ์ไม่ได้เป็นสมาชิกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว แต่ท่านเป็นแคนดิเดตนายกส่วนการเลือกตั้งครั้งหน้าจะมีแคนดิเดตนายกเป็นใครบ้างนั้นยังไม่ถึงเวลาเรากำลังรอดูอยู่ คืออย่างนี้ ประยุทธ์เนี่ยเขาเล่นการเมืองแบบป๋าเปรม คือเขาเล่นการเมืองแบบทหาร ผมพูดไว้ในรายการข่าวทะลุไมค์เมื่อเช้านี้ บอกว่าทหารเนี่ยเขาเรียนเสมาเขาเรียนการรบมา ถ้าไม่ชนะเนี่ยเขาประเมินแล้วไม่ชนะเนี่ยเขาไม่สั่งทหารบุก แน่นอน เวลานี้เขากำลังประเมินอยู่ว่าสู้แล้วต้องชนะ กำลังภายในเขาเยอะครับที่เขาเยอะก็คือหนึ่งกระสุนเต็มอัตราศึก เจ้าสัวนายทุนอยู่กับรัฐบาลหมดนี่คือประการแรก ประการที่สอง ก็คือ250 สว ที่พลเอกประยุทธ์เซ็น รับสนองพระบรมราชโองการแต่งตั้งสว250 คน ตรงนี้เขาเป็นคนของรัฐบาลแม่ทัพนายกองนักธุรกิจ มาจากพวกนี้ทั้งนั้น นี่คือความได้เปรียบเหมือนกับวิ่ง100 เมตรอะ วิ่ง100 เมตรประยุทธ์วิ่ง20 เมตรแต่คุณวิ่งสตาร์ทตั้งแต่เมตรแรก โอกาสเนี่ยมันก็สู้เขายาก แต่ ยังมีไหมมีแต่ถ้าพี่น้อง ไปลงคะแนนกันอย่างมืดฟ้ามัวดินให้กับเพื่อไทยแลนด์สไลด์อย่างที่เขาคุย ก็ชนะ เมื่อชนะเสียงข้างมากเกิน250สภาผู้แทนมี500ถ้ามันเกิน250เนี่ยวุฒิสมาชิก ถ้าเขาไม่ลงให้กับพรรคเสียงข้างมากไม่ยกมือให้กับนายกของเสียงข้างมาก เขาคงจะต้องเอาปี๊บคลุมหัวเหมือนกัน แต่มันจะเป็นไปได้ไหม มันจะเป็นไปได้ไหมเพราะข่าวออกมาเนี่ยออกมาเชียร์กันเต็มที่ไปหมดสื่อรัฐบาลสื่อนู่นสื่อนี่ใครจะไปขวางล่ะอะไรที่เป็นผลลบต่อ เตาอังโลไม่มีทางได้ออกข่าวหรอก ไม่มีทางเลยเขาก็เลยบอกคะแนนยังดีอยู่ คะแนนยังดีอยู่ทั้งที่ประชาชนเบื่อหน่ายเหลือเกินแล้ว แต่สื่อพยายามจะปั่นกระแสครับท่านผู้ชม ผมพูดตามหลักความจริงรายการบุญรวีตีข่าวเอาข่าวมาตีแผ่ไม่ต้องไปเอาใจใครไม่ได้เป็นสลิมของประยุทธ์ไม่ได้เป็นสลิมธนาธรไม่ได้เป็นสลิมโทนี่ทักษิณเอาความจริงมาว่ากัน ล่าสุดเอาไหนดูโพลหน่อย ท่านผู้ชมล่าสุดนิด้าโพลสำรวจความเห็นพี่น้องชาวใต้ ว่าสนับสนุนใครเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป หวยล็อกอันดับหนึ่ง ไปล็อกทางปากใต้ หวยล็อกอันดับหนึ่ง พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา 29.94% อันดับสองสนับสนุนอุ๊งอิ๊ง แพทานทองชินวัตรพรรคเพื่อไทย 13.24% ห่างกันหลายลี้ครับ ประยุทธ์ได้ 30% ร่วม 30% ขาดนิดหน่อย แต่แพทองธารได้ 13% ห่างกันหลายลี้ครับ นะไม่ถึงครึ่งหนึ่งของประยุทธ์ นี่เฉพาะภาคใต้นะ อันดับ3 1ประยุทธ์2แพทองธารอันดับ3ยังหาคนถูกใจที่จะเป็นนายกไม่ได้ 12.79% อาจจะรอบุญรวีก็ได้เพราะกำลังทำพรรคกำลังตั้งพรรครวมใจไทยอยู่ก็คิดว่าไม่เกินวันที่10เดือนหน้าคงเรียบร้อย อาจจะ รอ นี่พูดเอาใจตัวเอง <laughs> ใช่ไหม อ้าวก็แหมต้องปลอบใจกันบ้างสิไม่มีใครก็ปลอบใจผมผมก็ปลอบใจตัวเอง ส่วนอันดับ4ครับ อันดับ4พรรคก้าวไกลคุณพิธาลิ้มเจริญรัตน์หัวหน้าพรรคก้าวไกลได้ 11% 11.24% 11.24 เนี่ยยังห่าง จากแพทองธารไม่เท่าไหร่นะ ไล่จี้ตูดเลยไล่จี้ก้นเลยแพทองธารได้ 13% แล้วก็ทิมพิธาได้ 11% 11 12 13 ห่างกัน 3% แต่แพทองธารห่างจากประยุทธ์ถึงเท่าไหร่อ่ะ ถึงครึ่งหนึ่งอ่ะประยุทธ์ได้ 30% แพทองธารได้ 13% นะแสดงว่า คนภาคใต้ยังสนับสนุนประยุทธ์อยู่ ส่วนอันดับ 5 พลตำรวจเอกเสรีพิสุทธิ์เตมียเวทหัวหน้าพรรคเสรีรวมไทยได้ 6% 6.14% อันดับ 6 จุรินทร์ลักษณะวิสิทธิ์ประชาธิปัตย์ได้ 5.95% อันดับ 7 เขาสนับสนุนนายกรหัวหน้าพรรค ชาติพัฒนากล้าได้ 5% อันดับ 8 คุณหญิงสุดารัตน์ อยู่ท้ายๆเลยได้ 5.10% ก็ไล่เลี่ยกับนายกรอันดับ 9 ที่ว่าเป็นตัวเต็งเป็นผู้จัดการรัฐบาลคราวนี้หมายมั่นปั้นมือจากครูใหญ่แห่งบุรีรัมย์เนวินชิดชอบว่าจะต้องปั้นให้ได้120เสียง ได้คะแนนจากโพลของนิด้าที่เขาสำรวจ จากภาคใต้ที่มีสสอยู่ตอนนี้คุณอนุทินเขามีสสอยู่ของพรรครวมใจไทย ได้แค่ 4% ครับ 4% อันดับ 9 อันดับ 10 เป็นลูกหม้อของปากใต้คืออาจารย์วันนอ อาจารย์วันมูฮัมหมัดนอมาทาได้ 2.90% ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยท่านผู้ชมครับ แม้คะแนนนิยมของตู่ตาว่างโล่ในภาคอื่นๆเนี่ยจะตก จะสอบตก แต่คะแนนนิยมของลุงตู่ในภาคใต้ นักวิเคราะห์การเมืองเขาบอกบุญรวีแข็งโป๊กเลยเว้ยเฮ้ย แข็งโป๊กเลยไม่ได้อ่อนเป็นมะเขือเผาเลยเว้ย ทั้งที่รู้ว่า ประยุทธ์เนี่ยจะเป็นนายกแค่2 ปีคือครึ่งเทอมเทอมมี4 ปีใช่ไหม แต่ พี่น้องชาวสตอทั้งหลายสตอไม่ใช่สตอบอรี่นะสตอ ผมก็ชอบกินสตอ อร่อย พี่น้องชาวสตอทั้งหลายยังหนุนประยุทธ์ สุดลิ่มทิ่มประตู ทีนี้ รัฐบาลเนี่ย คนเชียร์รัฐบาล ซึ่งเป็นขวาจัดอนุรักษ์นิยมก็เยอะ คนเชียร์ฝ่ายค้านก็มากบอกว่ามันสมควรแล้วจะเปลี่ยนข้าง เพราะถ้าไม่เปลี่ยนข้างมันไม่มีโอกาสเป็นระบอบประชาธิปไตยที่สมบูรณ์ เอาไงล่ะ ทีนี้ฝ่ายรัฐบาลเนี่ยเขาจับกันแน่นครับท่านผู้ชม รวมเสียงสนับสนุนได้ 33.89% ฝ่ายรัฐบาลนะ ที่เป็นอยู่เดี๋ยวนี้ 33.89% ฝ่ายค้านล่ะ อุ๊งอิ๊งบวกพิธาบวกเสรีพิสุทธิ์บวกวันนอหรือบวกใครก็แล้วแต่ในสาย ที่ใฝ่ฝันประชาธิปไตยได้ 33.52% รัฐบาล 33.89 ฝ่ายค้าน 33.52 ยังห่างกันแบบว่าเส้นยาแดงผ่าแปด ถ้าเป็นม้าก็ต้องถ่ายรูป วิ่งคู่ขี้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  แพ้ชนะอยู่ที่การถ่ายรูป ปรากฏว่ารัฐบาลชนะครับ จากโพลที่เขาสำรวจเนี่ยรัฐบาลชนะ รัฐบาลชนะเพราะมันคู่ขี้กันมาก มันคู่ขี้กันมาก นี่ก็คือเรื่องของโพล ที่ออกมา ทีนี้ ถ้าเป็น พรรคการเมืองล่ะคนปากใต้เลือกใคร อันดับหนึ่ง เขาบอกว่าคนปากใต้เลือกประชาธิปัตย์ 27% อันดับสองคนปากใต้เลือกเพื่อไทยแค่ 14% น้อยมาก อันดับ3คนปากใต้เลือกพลังประชารัฐ 12% อันดับ4เลือกพรรคก้าวไกล 11% คราวที่แล้วไม่ได้สสสักคนหนึ่ง ทั้งหลายทั้งปวงนี่คือผลสำรวจจากนิด้าโพลจากปากใต้ ผมเอามาให้ท่านคิดเอามาท่านเห็น ว่าทิศทางในทางการเมืองต่อไป มันจะเป็นอย่างไร มันจะไปถึงไหนอะไรยังไง ทีนี้การผสมพันธุ์กันเนี่ย ก็มีการพูดคุยกันในเรื่องการจัดตั้งรัฐบาล เรียกว่า มีการคุยโวโอ้อวดจริงบ้างไม่จริงบ้างของพรรคต่างๆ บางคนเขาบอกว่าไอ้พวกนี้หนีตายมาจากพรรคอื่นมาอยู่เพื่อไทยบางคนก็บอกว่าหนีตายจากเพื่อไทยอยากเป็นรัฐบาลสสนะ คือเป็นรัฐบาลสสพรรครัฐบาลเนี่ยมันได้กระสุน แต่กระแสไม่มี อยู่ฝ่ายค้านเนี่ยมันได้กระแสแต่ไม่มีกระสุน พรรคการเมืองหรือนักการเมืองเนี่ยเขาก็คิด ว่าเฮ้ยคุณจะเอากระสุนหรือเอากระแส คราวที่แล้วปี62กระแสพรรคอนาคตใหม่ดีใช่ไหมดีมาที่2ที่3ที่2ที่3ที่2ที่3ดังทั้งประเทศ นะได้สสบัญชีรายชื่อไป57คนโดนโกงไป7คน แล้วสสเขตได้ประมาณ30อีสานเนี่ยดังมากมาที่2ที่3ที่2ที่3ที่4ได้สสมา1คนที่เขต1จังหวัด ขอนแก่นคือคุณทิตินัน ตอนหลังคุณทิตินันก็เลื้อยไปอยู่พรรคภูมิใจไทย ก็กลายเป็นว่า อนาคตใหม่ไม่มีสสอยู่ในตอนนี้ แต่คราวหน้าเนี่ย มันไม่ใช่ธนาธรเป็นหัวหน้าพรรค มันกลายเป็นคุณทิมพิธา เมื่อเป็นคุณทิมพิธาเนี่ยจะขายออกไหมตรงนี้น่าคิด ตรงนี้น่าคิด มันก็เลยเกิดข่าวขึ้นมาเมื่อวานซืนนี้วิวาทะ ว่าจะมีการลอยแพก้าวไกล พรรคฝ่ายค้านด้วยกันนะเขาจะลอยแพก้าวไกล เพราะก้าวไกลเนี่ยมีนโยบาย ที่จะแก้กฎหมายมาตรา 112 ไอ้ตรงนี้ ก็ต้องพูดกันตรงไปตรงมา หลายพรรคไม่เอาด้วยอย่างเสรีพิสุทธิ์ ของพรรคเสรีรวมไทยไม่เอาด้วย ส่วนพรรคเพื่อไทยยังกักกักอยู่ ถ้าพูดไม่เอาด้วยกลัวจะเสียแฟน รุ่นชาวเยาวชนหรือวัยรุ่นเพราะอุ๊งอิ๊งกำลังปั้นคะแนนเสียงอยู่ ก็เลยอีหลักอีเหลือ ตรงนี้แหละครับ ที่ทำให้พรรคฝ่ายค้านเนี่ย หลายคนหลายพรรคร่วมฝ่ายค้านอย่างเสรีรวมไทยออกตัวชัดเจนเลยบอกไม่เอาด้วย พลตำรวจเสรีเตมียเวทเป็นสสบัญชีรายชื่อเป็นหัวหน้าพรรค เขาประกาศไว้เลยการมีกฎหมายเพื่อปกป้องสถาบันพระมหากษัตริย์เนี่ย ใครจะละเมิดมิได้การเลือกตั้งเนี่ยจะยังไงก็แล้วแต่พระคุณเสรีพิสุทธิ์เนี่ย ท่านเป็นนายตำรวจ ท่านจบในร้อยจปรท่านรับพระราชทานกระบี่ ฉะนั้นในความจงรักภักดีเนี่ย 100% ท่านไม่อยากจะแตะตรงนี้ ไม่อยากจะแตะ เพราะว่า มันเป็นการก้าวล่วง สิ่งที่ประชาชนคนไทยส่วนใหญ่เนี่ยเคารพเทิดทูนและนับถือ ไม่อยากให้ใครก้าวล่วง เมื่อคุณไปแตะแล้วก็เอาเรื่องอย่างนี้ไปพูดในสภาว่าจะต้องทำอย่างนี้อย่างนี้นะกฎหมายนี้เลิกไป เลิกได้ยังไงเลิกไปแล้วคนก็มาแตะขนาดยังไม่เลิกนะ ยังแตะสถาบันกันเยอะแยะ แล้วคนที่จงรักภักดีเขาก็ไม่ยอมครับเขาก็ไม่ยอมนี่แค่นี้เองเขาก็เลยลอยแพ นะลอยแพโดยเฉพาะพรรค ภูมิใจไทยเขาบอกถีบออกเลย เอาละคุณก็สู้ของคุณไปให้ได้เสียงข้างมากก็แล้วกัน นะจะได้เท่าไหร่อะไรยังไม่รู้แต่ว่าประชาชนคนไทยทั่วประเทศเนี่ยเขาจะเอากับคุณด้วยไหม เด็กรุ่นใหม่อาจจะมีบางคนเอากับคุณแต่ส่วนใหญ่จะเอาได้ไหม จะได้ไหม ดูการเลือกตั้งอบจ.เขาที่แล้วสิ ไม่ได้สักคนหนึ่งทั่วประเทศ นายกอบจ.ของพรรคของกลุ่มก้าวหน้าไม่ได้สักคนทั่วประเทศ ก็ไม่เป็นไรคุณก็สู้ตามแนวทางผมไม่ได้ว่าเขานะ เขาแนวทางอย่างนี้ก็สู้ไป สู้ไป ถามว่าผมให้กำลังใจไหมผมไม่ให้กำลังใจใครเลยครับคุณก็สู้ตามแนวทางของคุณไป นะ ผมจะไปให้กำลังใจทำไมล่ะ ใช่ไหมเขามีกำลังใจเขาอยู่แล้วเขาสู้เขาอยู่แล้วไม่มีประโยชน์ไอ้ผมมันลากหญ้ามันกิ๊กก๊อกมันรายการแบกระดิน เขาดูถูกดูแคลนข่าวทะลุไมค์ตอนเช้ารายการแบกระดินแต่คนดูครึ่งแสนแทบทุกวัน นะนี่แบกระดินนะพี่น้องชาวรากหญ้า เข้ามาดูกันมาก ฉะนั้นเรื่องของเพื่อไทยเขาก็อยากเป็นรัฐบาล เมื่อเขาอยากเป็นรัฐบาลเนี่ย เขาก็อีหลักอีเหลือที่จะเอาก้าวไกลมารวม เอาก้าวไกลมารวมแสดงว่าคุณยอมรับนโยบายของเขาใช่ไหม ในการแก้ไขมาตรา 112 เกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ ไม่กล้าพูดครับ คุณยอมรับที่จะผสมกับเพื่อไทย กับพรรคพลังประชารัฐใช่ไหม ยังไม่กล้าพูดเพียงแต่ว่า บอกแต่เพียงว่าไม่เอาประยุทธ์แต่เอาป้อม ไม่กินปลาไหลแต่น้ำแกงสดนะชอบกินน้ำแกงอันนี้ก็ว่าไปแต่ยังพูดอะไรไม่ชัด แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย ภูมิใจไทยเขามั่นใจว่าเขาได้เสียงเกิน100ถึงขนาดจะปั้นไป120ก็อย่างที่ผมบอกกระแสกับกระสุน ฉะนั้นการเลือกตั้งเนี่ยในต่างจังหวัดรู้กันดีครับว่า กระแสหรือกระสุน มันจะเหนือกว่ากัน คนที่เป็นสสเกรด A คือสอบไม่เคยตกเลยเนี่ย จะมีค่าตัวสูง และโอกาสจะได้เป็นสสกลับมาอีกมาก คนรุ่นใหม่เนี่ย ไม่เกิน 30 20 30% ที่ได้เข้ามาใหม่รุ่นเก่าตกไป ประมาณ 30% ได้ใหม่มา 30% อีก 70% ก็นั่งรากงอกเป็นสสกันหลายๆสมัย นี่คือสถิติที่ผมดูโดยคร่าวๆแล้ว นะท่านพี่น้องประชาชนที่ฟังผม ถามว่าคนไม่รู้จักท่านจะเลือกเหรอ เอาใครที่ไหนไม่รู้มาลง ถามว่าจะเอาคนที่ดังมีชื่อเสียงได้ไหม เอาตังค์ที่ไหนไปให้เขาล่ะ เอาอย่างผมเนี่ยจะทำพรรคการเมืองเนี่ย ผมอยากได้คุณสุทินผมคลังแสงผมอยากได้คุณชลน่านอยากได้คุณมิ่งขวัญมาอยู่กับเผ่าผม เอาตังค์ที่ไหนเขาจะมาเหรอ พระอาทิตย์ขึ้นทางทิศตะวันตกได้เขายังไม่มาเลย นี่พูดกันตรงๆนะแต่ถ้าใช้สตังค์ผมมีสัก10,000 ล้านมาสิ ผมให้คุณเลย300 ล้านผมให้คุณเลย200 ล้านผมให้คุณเลยผมจะซื้อประเทศไทยให้ดู ร่วมกับเจ้าสัวและเดี๋ยวผมไปถอนทุนคืนเขาทำกันอย่างนี้ เขาแบมือขอเงินเจ้าสัวกันอย่างนี้แล้วก็มาจ่าย นะเขาเรียกตกปลาในบ่อแต่ละบ่อนะไอ้นี่พรรคนี้ก็ไปตกปลาบ่อเพื่อไทยเพื่อไทยก็มาตกปลาบ่อภูมิใจไทยนะเขาเรียกตกปลาในบ่อเขาเรียกหรือว่า ล่องูเห่าออกเลื้อยออกมาอยู่บ่อนี้ดีกว่า นะใช้เงินใคร เงินส่วนตัวเหรอ ใครเขาจะเอาส่วนตัวมาใช้ให้ได้นิดหน่อยก็เงินนายทุนเงินเจ้าสัวเงินกลุ่มทุนทั้งนั้น กลุ่มทุนมันให้ไหมมันให้สิเพราะมันได้สัมปทาน ใครไปแตะต้อง เรื่องเหล้าเรื่องสุราที่จะออกเป็นกฎหมายให้ประชาชนได้ต้มเหล้าต้มอะไรขายได้มันไม่มีทางหรอกเจ้าสัวเขาเป็นเจ้าของอยู่จะให้ไปแย่งเขาเหรอ นะเวลานี้กฎหมายกคคควบรวมกิจการการค้าต่างๆพี่น้องเราก็ยังยากจนคุณจะไปขายอะไรสู้เขาล่ะทุกสิ่งทุกอย่างในมี ในร้านสะดวกซื้อหมด นะผมถึงบอกว่าไอ้แห้วอ่ะแบกไข่ขายอ่ะมาจากบุรีรัมย์ เสร็จแล้วขายไข่เนี่ยไข่ต้มไข่เผามันยังต้องกลับบ้านเลย มันขายไม่ได้คนเขาก็ไปซื้อ ในร้านสะดวกซื้อหมด เขาขายหมดทุกอย่างฝากเงินก็ได้อะไรก็ได้ทำหมด นั่นคือการเอารัดเอาเปรียบประชาชนหรือเปล่า แล้วพวกนี้ถึงเวลาเลือกตั้งเขาก็ลงขัน ตูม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 พี่น้องประชาชนไม่รู้โอ้ดีใจพรรคนี้ให้คนละพันเอาบ้านหนึ่งเหมาไปเลย10,000บ้านหนึ่งเหมาไปเลย 5,000 แน่นอน ไอ้พรรคการเมืองอย่างเราก็กลายเป็นพรรคเล็กจะได้สักกี่คนก็อาศัยคนที่มีอุดมการณ์คนที่เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้เท่านั้นแหละที่อยากจะใช้ผมถึงบอกว่าผมไม่ได้มาออดอ้อนนะเพียงแต่ว่าอยากใช้ผมก็ลงคะแนนให้กับพรรคที่ผมกำลังจะตั้งใหม่นั่นคือพรรค รวมใจไทย ถ้าอยากใช้ผมไม่อยากใช้ ไม่ต้องลงคะแนนให้ พูดได้แค่นี้เอง ไม่ได้ไปออดอ้อน เพราะเราไม่มีกระสุน นะที่จะไปขอสตางค์ใคร แต่ บุญรวีพอมีกระแส เพราะอย่างน้อย 7,200 ตำบลเนี่ยมีคนเข้ามาชมตำบลละ ผมว่าไม่ต่ำกว่า 2-3 พันคน เอาตำบลละ100 คนพอ100 คน 7,200 ตำบลก็ 720,000 ก็พอจะ เป็น สารตั้งต้นในการทำพรรคการเมืองได้ถึงจะเล็กแต่เป็นสารตั้งต้นที่เป็นอุดมการณ์ ที่แท้จริงที่จะก้าวไปสู่ Public Party คือ พรรคสาธารณะเป็นพรรคของประชาชนได้ฝันอย่างนี้ ฝันอย่างนี้แต่ฝันจะเป็นจริงหรือเปล่าผมไม่รู้มันเรื่องของอนาคตอนางอครับท่านผู้ชม เอาเบต้ากลูแคนข้างล่างนะเบอร์โทรศัพท์เนี่ยโทรเข้ามาสั่งซื้อโปรมันยังมีเหมือนเดิมโปรโมชั่นซื้อ4ขวดแถมฟรี1ขวด แถมฟรี1ขวดสร้างภูมิต้านทานให้ร่างกาย นะแบบธรรมชาตินอกจากนั้น มันยังสร้างเซลล์เพชฌฆาตอะไรที่แปลกปลอมเข้ามาในร่างกายมันฆ่าทิ้งหมดครับท่านผู้ชม นี่คือผลดีของเบต้ากลูแคนและโดยเฉพาะยี่ห้อเบต้าวัน ที่ผมเป็นเจ้าของอยู่เนี่ย ไม่มีวางขายตามท้องตลาดเบต้าวันไม่มีวางขายตามท้องตลาดครับ สั่งซื้อได้ที่ เบอร์โทรศัพท์หน้าจอในรายการข่าวทะลุไมค์หรือในรายการบุญรวีตีข่าวเท่านั้นอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะครับแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้จากกระผมบุญรวียมจินดาสวัสดีครับท่านผู้ชม